สวัสดีค่ะ ครูแอน Parent Coach นะคะ จากเพจครูแอน Parent Coach ค่ะ ครูแอนเป็นโค้ชพ่อแม่ที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการปรับพฤติกรรมการเลี้ยงลูกนะคะ ขณะเดียวกันเป็นวิทยากรและกระบวนกรในการอบรมคอร์สการเลี้ยงลูกมากมาย การฟังลูกให้ได้ยินด้วยหัวใจ Self Esteem หนูพ่อแม่สร้างให้ และวินัยเชิงบวกค่ะ ขณะเดียวกันครูแอนก็เป็นวิทยากรอยู่ในคอร์สออนไลน์ของ SkillLane ที่ผ่านมาก็คือการเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดจำได้ไหม การเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดอยู่กับลูกไม่ปรี๊ดเป็นพ่อแม่ที่คุณอยากเป็นสร้างเส้นทางสมองลูกอย่างมีความสุข คอร์สครั้งนี้ค่ะจะเป็นคอร์สซีรีส์ที่สองที่จะต่อยอดให้คุณพ่อคุณแม่นำทางการเลี้ยงลูกไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือ Self Esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็กๆค่ะ ความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็กๆจะส่งผลทำให้เด็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบกับสิ่งที่ดี และก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ Self Esteem เป็นสิ่งที่สำคัญกับเด็กๆมาก นักจิตวิทยาหลายๆท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ อีริกเบิร์นนะคะได้กล่าวว่าเด็กๆเกิดมาเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง การเลี้ยงดูส่งผลให้เจ้าชายเจ้าหญิงกลายเป็นกบ เรามาเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีนะคะ สร้างเจ้าชายเจ้าหญิงให้เป็นพระราชาและพระราชินีที่งดงามและก็มีความมั่นคงและก็ปกครองประเทศได้อย่างสงบสุขมีความสุข ดีกว่าที่จะให้กลายไปเป็นกบนะคะ ครูแอนเชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่ทำได้ และก็การเลี้ยงลูกที่สร้าง self-esteem ไม่ยากง่ายๆ คอร์สครั้งนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane มาเรียนกัน ด้วยกันในครั้งนี้เป็นซีรีส์ที่สองไม่ยากง่ายๆ มาเรียนกันเร็ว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  สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach กูรูการเลี้ยงลูกแบบ Happy Happy วันนี้ครูแอนจะมาพูดถึงสิ่งที่คุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ ได้เขียนมาปรึกษาใน ในไลน์กลุ่มนะคะโดยที่เธอปรึกษาในเรื่องของการที่ลูกมีภาวะวิตกกังวลค่ะว่าจะทำยังไงดีนะคะโดยที่คำถามของคุณแม่ก็คือว่า ขออนุญาตปรึกษาค่ะน้องป ห้า เป็นผู้ชายนะคะ เรียนพิเศษแล้วก็ตอนที่ทำคะแนนเก็บก็ทำได้ดีตลอดค่ะแต่ว่าพอสอบตก แต่ว่าพอสอบเนี่ยตกทุกครั้งเลยนะเป็นเพราะอะไรอะคะเคยถามลูกอยู่เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเขาก็บอกว่าเวลาสอบมันมีเวลานะเขาไม่ชอบเลยรีบเห็นออพอเห็นเพื่อนรีบออกเนี่ยเขาก็รนไปทุกครั้งเลยทำให้เขาทำข้อสอบได้ไม่ดีแล้วก็เลยทำให้เกิดว่าคะแนนเนี่ยสอบตกนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็มีวงเล็บมาค่ะว่าแต่ว่าตอนที่เรียนพิเศษเนี่ยลองจับเวลาดูเขาก็ทำเสร็จก่อนทุกครั้งนะคะ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างคะนะคะ ก็ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพของทั้งความวิตกกังวลในตัวคุณแม่เองเกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องเนี่ยสอบตกอยู่เป็นประจำทั้งทั้งที่เรียนพิเศษแล้วทั้งทั้งที่ตอนที่เรียนพิเศษเนี่ยก็จับเวลาดูก็ทำได้ทำคะแนนสอบได้ก็ไม่น่ามีปัญหานะคะแต่พอเวลาที่น้องเข้าไปสอบจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทำไมน้องถึงเกิดอาการรนแล้วก็ ทำคะแนนสอบไม่ได้ทุกครั้งเลยนะคะจากที่คุณแม่สอบถามมานี่ครูแอนก็สันนิษฐานว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นอยู่หลายๆ ครั้งแล้วนะคะจึงทำให้คุณแม่เนี่ยไม่มีทางออกและไม่ทราบว่าจะ ไปทางไหนต่อหรือว่าจะตัดสินใจทำอะไรต่อดีเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยได้ทำไปทุกสิ่งอย่างแล้วถึงแม้ว่าจะเรียนพิเศษก็แล้วลองจับเวลาดูก็แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะทำคะแนนได้ดีขึ้นทั้งนั้นที่จริงๆเนี่ยจากที่เราอ่านอ่านคำถามเนี่ยเราสามารถทราบได้ว่าน้องนี่ก็มีความสามารถในการทำข้อสอบผ่านแน่นอนแล้วล่ะนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของภาวะวิตกกังวลในใจของเด็กน้อยนะคะสิ่งที่ครูแอน ได้เขียนคุยกับคุณแม่ท่านนี้นะคะเพื่อที่จะให้คำตอบกับเธอนะคะข้อแรกเลยข้อที่หนึ่งก็คือณตอนนี้ปัญหาไม่ใช่การสอบตกและ ถูกไหมเพราะว่าน้องมีศักยภาพในการที่จะสอบน้องสอบผ่านแน่นอนปัญหาไม่ใช่เรื่องของการสอบตกแต่ปัญหาคือความกังวลในใจเด็กซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราได้แก้ไขนะคะก็จะทำให้น้องคลายความกังวลลงและก็สามารถที่จะมีสมาธิในการทำข้อสอบมากขึ้นถูกไหมนะดังนั้นเองเนี่ยวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงว่าลูกมีภาวะวิตกกังวลจะทำยังไงดีนะคะสิ่งที่ครูแอนบอกกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะต้องไปวิตกกังวลเรื่องน้องทำข้อสอบไม่ได้นะแต่สิ่งที่เราต้องเป็นห่วงคือเรื่องของ ภาวะวิตกกังวลในใจน้อง ซึ่งจากที่ฟังดูเนี่ยก็น่าจะมีภาวะวิตกกังวลค่อนข้างมาก เพราะว่าไม่สามารถที่จะกำกับตนเองให้มีสมาธิอยู่ เมื่อเห็นเพื่อนลุกออกไปเนี่ยก็ทำให้ตัวเองรนนะ ยิ่งรนก็ยิ่งทำข้อสอบได้ไม่ดีนะคะ สิ่งที่ครูแอนบอกคุณแม่เนี่ยข้อที่สองก็คือในเรื่องของการที่พ่อแม่จะต้องกลับมาเป็น security base ในใจให้กับลูกนะคะ คือณตอนนี้เองเนี่ยพอการที่เขาเนี่ยมีภาวะวิตกกังวลอยู่ในใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าความรู้สึกมั่นคงทางใจ ในสิ่งนี้สิ่งที่พ่อแม่จะทำได้นะคะ คือเราไปช่วยเขาในห้องสอบไม่ได้ และเราก็ไปช่วยเขาในเรื่องของวิชาการก็ไม่ได้แล้ว เพราะจริงๆเขาเก่งอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า ให้ความวางใจเขาให้ความวางใจเขาอยู่จากพ่อแม่เนี่ยให้อยู่ในใจของเขานะคะ ซึ่งคำนี้ครูแอนใช้คำว่า security base นะคะ ในในในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า security base อยู่บ่อยๆ แต่ว่าในเมืองไทยเองพอเรามาใช้คำว่าความมั่นคงทางใจ มันก็จะทำให้ดูแล้วเหมือนจับต้องไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้น้องเนี่ยเขารู้สึกว่าเขารู้สึกมั่นคงทางใจก็คือว่า สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้พูดคุยกับน้องนั่นแหละนะว่าโอเค ถึงแม้หนูจะทำไม่ได้นะ แม่ก็รู้ว่าหนูตั้งใจทำแล้ว คราวหน้าเราก็ลองมา ทำกันใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะคือให้เขารู้สึกมั่นคงทางใจว่าไม่ว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยด้วยดี แม่ก็จะยังรักเขาเหมือนเดิม แม่ก็จะไม่โกรธเขา แม่ก็จะไม่โมโหเขาแบบนี้ควรที่ควรพูดถึงคำว่าแม่ไม่ได้หมายถึงคุณแม่คนเดียวนะคะ แต่หมายถึงทั้งคุณพ่อและคุณแม่ที่ความเป็นครอบครัวของเราก็จะยังคงเหมือนเดิม การเรียนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ที่จะ เป็นการทดสอบนะคะว่าเราเนี่ยเรียนรู้หรือว่าเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนนะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าการสอบของลูกเนี่ยสอบตกก็ไม่ได้หมายความว่าตัวลูกเนี่ยจะล้มเหลวไปทั้งชีวิตนะคะการสอบของลูกเป็นเพียงแค่บอกว่าหนูมีความเข้าใจในเรื่องการเรียนมากน้อยแค่ไหนนะแต่จากที่แม่ได้เห็นจากที่หนูเรียนพิเศษรวมจนถึงที่หนูได้ทำข้อสอบตอนช่วงที่เราทดสอบกันตอนช่วงเรียนพิเศษหนูทำได้แม่รู้ว่าหนูเนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนแต่ว่าณตอนนี้อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการที่เพื่อนออกเร็วนะดังนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรนะก็กลับมาที่จะมาฝึกสมาธิกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงที่เราจะทำได้ดีขึ้นแบบนี้นะคะคือเราลองลดความกดดันในเรื่องของผลคะแนนสอบลงนะและให้ความใส่ใจไปในเรื่องความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจของเขานะคะแล้วกลับมาที่จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะมาค่อยๆให้เขารู้สึกผ่อนคลายลงนะคะครูแอนก็ไม่อยากจะบอกว่าให้เราไปฝึกสมาธิลูกนึกออกไหมเพราะพอบางครั้งแล้วเองเนี่ยพอเรามีความ ต้อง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 การและมีความตั้งใจมากเราก็จะฝึกสมาธิลูกฝึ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 กด้วยความกดดันเนี่ยก็จะทำให้ลูกกังวลมากกว่าเดิมคือแทนที่เราจะช่วยทำให้ลูกเนี่ยผ่อนคลายลงเนี่ยลูกกังวลมากกว่าเดิมนอกจากกังวลเรื่องการสอบยังกังวลเรื่องสมาธินะคะดังนั้นเองสิ่งที่เราต้องกลับมาทำณตอนนี้คือพ่อแม่กลับมาผ่อนคลายตัวเองลงผ่อนคลายความกดดันลูกและมาเป็น security base นะคะความมั่นคงทางใจให้กับลูกเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกให้ลูกรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูเป็นลูกของแม่และแม่ก็รักหนูเสมอ ไม่ว่าหนูจะสอบตกหนูก็ยังเป็นลูกของแม่แม่ก็รักหนูเสมอนะคะพอเขารู้สึกผ่อนคลายลงว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขามีพ่อแม่อยู่เคียงข้างกายเขาอยู่เสมอมีพ่อแม่เป็นเบาะที่รองรับเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขากลับมาซบอก อุ่นอุ่นนะคะซบอกอุ่นให้เขาได้กลับมาปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมโลกนี้ปลอดภัยมันไม่ได้น่ากลัวสอบตกมันไม่ใช่ว่าโลกแตกแบบนี้นะคะมันจะทำให้เขาผ่อนคลายลงแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะสงบสติอารมณ์ตัวเองได้ในเวลาที่ทำข้อสอบนะคะดังนั้นข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ควรอยากจะกลับมาบอกคุณพ่อคุณแม่อย่างกรณีที่ลูกมีภาวะวิตกกังวลไม่ใช่ว่าเราก็จะไปเขาเรียกว่าไปช่วยลูกโดยที่เราก็ ลูกทำไม่ได้ก็ไปช่วยลูกในส่วนที่ลูกทำไม่ได้แบบนี้นะคะคือในบางครั้งเด็กจะรู้สึกกดดันมากขึ้นนะคือไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไปกดดันลูกอย่างเดียวแต่ลูกเนี่ยกดดันตัวเองด้วยค่ะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเครียดมากขึ้นไปอีกนะคะโดยที่สิ่งที่ครูแอนได้บอกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเพิ่มขึ้นก็คือว่าในข้อที่สามคือทักษะการฟังของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะนั้นเองเนี่ยเมื่อเวลาลูกกลับมาแล้วบอกว่าสอบตกอีกแล้วครับอย่างเนี้ยนะ เราก็จะต้องกลับมาทำใจเราให้ทันเลยนะคะว่าไม่ชักสีหน้าว่าเอาอีกแล้วลูกสอบตกอีกแล้วอะไรกันนี่อะไรแบบนี้นะคะเราจะต้องมีทักษะการฟังนะอืม แม่รู้แล้วล่ะลูกแม่เห็นสีหน้ากังวลของลูกแม่ก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรแหละนะ หนูทำดีที่สุดแล้วนี่เนอะ เราไปเรียนพิเศษกันแล้ว แล้วหนูก็ทำได้ดีแล้ว ครั้งหน้าต้องเป็นวันของเราไม่เป็นไร นะ วันนี้หนูอยากจะ กินกับข้าวอะไรเดี๋ยวมาเรามาช่วยกันทำกับข้าวดีกว่านะคะพอเรารับฟังแล้วเราก็ใช่ไหมคะพูดคลายความกังวลใจให้เขานะว่าไม่เป็นไรหรอกแม่รู้ว่าหนูทำได้แล้วทำได้ดีแล้วนะบางครั้งผลสอบมันก็อาจจะยังมาไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวคราวหน้าก็มาทำใหม่นะคะเพราะว่าการสอบนี้มันมีตั้งหลายครั้งนะสอบ midterm นะสอบเก็บคะแนนย่อยหรือแม้แต่มีการสอบ final ดังนั้น การสอบครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าแบบเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะทำให้มันเป็นเรื่องปกติว่าไม่เป็นไร midterm ครั้งนี้ทำไม่ดีเราลองมาดูว่าเดี๋ยว final เราจะมาปรับตัวหรือว่าจะมาแก้ไขกันยังไงดีบ้างนะคะตรงส่วนนี้เมื่อเรามีทักษะการฟังและเตรียมตัวเราก่อนที่ว่าจะไปฟังลูกนะคะเมื่อเรารู้อยู่แล้วแหละว่าลูกอาจจะทำคะแนนได้ไม่ดีให้ตั้งต้นในใจเลยว่าเออเดี๋ยวครั้งนี้มันก็ตกอีกนั่นแหละนะคะแล้วก็ทำใจให้สบายๆไว้นะคะตกแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นตกแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นบางทีมันก็มีตกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันนะคะมองให้มันเป็นเรื่องปกติค่ะและลูกของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะผ่อนคลายตัวเองและสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปตามปกติได้นะมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินะคะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องฝึกในเรื่องของตัวทักษะการฟังก่อนที่จะก่อนที่ลูกจะมาบอกผลสอบนะคะแล้วก็ฟังลูกหรือแม้แต่อาจจะชวนลูกในการผ่อนคลายความรู้สึกเสียใจในใจเขา หนูตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง มีอะไรอยากจะเล่าให้แม่ฟังไหม มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหม แล้วก็กอดลูกนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าลูกเสียใจลูกไม่ได้อยากทำให้เราผิดหวังเลยค่ะลูกไม่ได้อยากทำให้พ่อแม่เสียใจเลยนะแต่ว่าเขาก็ยังมีบางส่วนที่เขาจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะความเป็นมนุษย์ความเป็นคนไม่ใช่เฉพาะความเป็นเด็กคือเราจะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะบางครั้งเองมันก็มีผิดมีพลาดก็ไม่เป็นไรนะคะวันพรุ่งนี้ยังเป็นวันใหม่เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งค่ะเราบอกลูกแบบนี้ได้เสมอๆเพื่อให้ลูกรู้ว่าเราอยู่เคียงข้างเขาและมันเป็นเรื่องปกติที่ก่อนที่เราจะสำเร็จเราต้องล้มมาก่อนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนต้องล้มมาก่อนเด็กๆก่อนจะเดินได้ก็ต้องล้มดังนั้นล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกลุกไม่เป็นไรแม่อยู่เคียงข้างหนูล้มแล้วแม่จะจูงมือหนูลุกขึ้นเราจะเดินไปด้วยกันอยู่เรื่อยๆเลยเราจะเดินไปด้วยกันเสมอๆนะแม่อยู่กับหนูนะคะทำให้เขาผ่อนคลายทำให้เขาคลายใจนะคะเปิดใจรับฟังเขาเปิดใจรับฟังความรู้สึกเปิดใจรับฟังความเสียใจของเขาเวลาที่เขาพูดให้เราฟังเราก็นั่งฟังด้วยความสงบค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดแทรกก็ไม่ต้องไปเสียใจหรอกไม่ต้องไปร้องไห้หรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าก็ทำใหม่แบบนี้นะคะเปิดพื้นที่ให้เขาฟังเสียงของตัวเองนิดนึงนะ แม่รู้ว่าหนูเสียใจ พรุ่งนี้ยังมีโอกาสพรุ่งนี้เป็นเช้าวันใหม่มาเริ่มต้นใหม่ มาแม่ขอกอดทีหนึ่งนะแม่รักหนูนะหนูเป็นลูกแม่ หนูเก่งที่หนึ่งในใจแม่อยู่แล้วล่ะลูกนะแบบนี้นะคะ พาเขาผ่อนคลายความรู้สึกกังวลในใจลงค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ครูแอนอยากจะบอกคุณแม่ไว้ด้วยนะคะก็คือว่าในเรื่องของการที่ เด็กเนี่ยค่ะ ในวัยของเขาที่คุณแม่พูดมาถึงเนี่ยก็เป็นน้องป ห้า นะคะน้องป ห้า เนี่ยก็คือนอกจากที่เราจะพยายามที่จะช่วยเขาด้วยการพาเขาไปเรียนพิเศษนะคะการไปเรียนพิเศษเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งอยู่แล้วเนี่ยนะคะเราก็ลดการเรียนพิเศษลงได้ค่ะนะคะและพาเขาผ่อนคลายด้วยการเปิดพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นค่ะการเล่นเนี่ยจะช่วย release นะคะช่วยบรรเทาความเครียดในใจของเด็กลงนะคะการที่เปิดพื้นที่ให้เขาอิสระว่าอ่ะให้เขาไปเล่นให้เขาไปวิ่งในสนามหรือว่าให้เขาไปเล่นบาสเล่นบอลให้เขามีการเรียนดนตรีต่างๆเหล่านี้จะช่วยในการที่เขาจะสามารถผ่อนคลายตัวเองได้นะคะดังนั้นสิ่งที่ควรอยากจะแนะนำข้อต่อไปก็คือแทนที่ว่าเราจะพาลูกไปเรียนพิเศษค่ะให้ลดการเรียนพิเศษลงนะพาลูกไปเรียนกีฬา เรียนกีฬาไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้สุดท้ายให้ ให้ไปเป็นนักฟุตบอลอีกนะมันก็จะเป็นความกดดันเพิ่มอีกนะคะก็เพียงแค่ผ่อนคลายลงให้ไปฝึกเล่นบอลนะคะให้ไปเคลียร์เคลียร์บอลกับเพื่อนให้มีกลุ่มเพื่อนให้มีการคุยกันให้มีการหัวเราะกันเพื่อให้ระบายความเครียดออกไปรวมจนถึงฝึกลูกไปเล่นดนตรีนะคะการเล่นดนตรีไม่ได้หมายความให้สุดท้ายให้เขาไปเป็นนักดนตรีแต่การเล่นดนตรีเพื่อให้ เขารู้เขารู้ว่าเวลาที่บางทีเขามีความไม่สบายใจเขาสามารถที่จะมาเล่นดนตรีผ่อนคลายตัวเองได้แบบนี้นะคะมันเป็นการที่จะช่วยน้องในการที่จะลดความกดดันลดความเครียดลงค่ะนะคะสิ่งที่ควรบอกคุณพ่อคุณแม่ต่อไปก็คือในเรื่องของการที่ส่งความรักและก็ให้การสนับสนุนให้ลูกวางใจนะคะให้ลูกวางใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะปลอดภัยเขาก็จะยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่เขาก็จะยังสามารถที่จะเรียนโรงเรียนนี้ได้อยู่และก็เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นต่อไปได้ด้วยไม่ใช่ว่าเขาผิดครั้งนี้แล้วเขาก็จะผิดเขาก็จะผิดอีกนะคะตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะให้กำลังใจให้แรงสนับสนุนเขาส่งความรักให้เขาอยู่สม่ำเสมอด้วยการที่ยิ้มให้กับเขากอดเขาสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ให้กำลังใจเขาค่ะถึงแม้ว่าหนูครั้งนี้หนูสอบตกแต่ว่าหนูวาดรูปได้สวยมากนะแม่ชอบรูปที่หนูวาดเนี่ยวาดได้ดีเลยเห็นไหมยังทำให้เขามองเห็นมุมที่เขาก็มีดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเออ คะแนนสอบเป็นทั้งชีวิตของเขาแบบนั้นนะคะเออแม่ชอบนะที่หนูวาดรูปได้สวยหรือแม้แต่ว่าหนูทำคะแนนอาจจะครั้งนี้ยังได้ไม่ดีแต่แม่รู้ว่าหนูก็จะทำได้ดีขึ้นในรอบต่อๆไปนะแต่ว่าแม่อยากจะขอชื่นชมที่หนูว่าเป็นพี่ที่ดูแลน้องได้ดีมากเลยสิ่งนี้แม่ประทับใจมากและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าผลการเรียนอีกนะแบบนี้นะคะ ให้เขารับรู้ว่าแม่มองเห็นความดีในตัวของเขาแม่มองเห็นจุดที่ดีในตัวของเขาด้วยเช่นกันค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าครูแอนก็อยากจะ พาพ่อแม่และลูกเนี่ยค่ะปรับ mindset ใหม่ในเรื่องของการเรียนนะคะว่าการเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการที่ทดสอบว่า เราเรียนรู้บทเรียนแค่ไหนนะคะวิชาเลขเนี่ยเราไม่ใช่เรียนเพื่อที่จะทำข้อสอบให้ทันตามเวลาแต่ว่าวิชาเลขเราเรียนเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสามารถที่จะไปซื้อของแล้วก็นับเงินทอนได้ถูกสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าได้ว่าอันไหนราคาถูกอันไหนราคาแพงเราควรซื้อสินค้าอันไหนแบบนั้นนะคะดังนั้นเองเนี่ยอยากให้เรามาทำความเข้าใจว่าการเรียนไม่ใช่ทั้งชีวิตของลูกและไม่ใช่ทั้งชีวิตของเรานะคะการเรียนเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเพื่อให้เราสามารถที่จะเรียนรู้จากโลกใบนี้นะคะสิ่งที่ครูแอนอยากจะบอกก็คือว่าโลกนี้คือห้องเรียนค่ะ โลกทั้งใบคือห้องเรียนชีวิตประจำวันทั้งหมดคือห้องเรียนของเด็กคนหนึ่งนะคะห้องเรียนชีวิต โรงเรียนเป็นเพียงแค่โลกจำลองเท่านั้นให้เด็กเรียนรู้ชีวิตนะคือพอเด็กเรียนจบมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกชีวิตที่อยู่ข้างนอกนี่แหละคือห้องเรียนทั้งหมดของเขาห้องเรียนทั้งใบเลยนะดังนั้นโลกคือห้องเรียน ห้องเรียนชีวิต โรงเรียนเป็นเพียงแค่โลกจำลองให้เด็กเรียนรู้ชีวิตอย่าเอาเป็นเอาตายกับผลการเรียนลูก เรียนพอดีพอดีนะคะสิ่งที่ครูแอนอยากจะฝากเอาไว้ก็คือในเรื่องของการที่หลายๆครั้งที่ครูแอนเห็นนะคะว่า เด็กหลังห้องเนี่ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นเจ้าของกิจการค่ะ ดังนั้นไม่น่าเป็นห่วงเรื่องของการสอบตกค่ะสอบตกไม่ใช่เรื่องน่าห่วง แต่เพียงแค่ไม่ได้เป็นลูกจ้างชั้นดีแต่อาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการแทนนะคะสิ่งนี้ครูแอนอยากจะบอกว่าไม่ว่าคนสอบตกหรือคนสอบได้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยต่างก็เป็นเด็กเก่งทั้งคู่นะคะแต่ว่าเก่งกันคนละด้านคนนึงเก่งเรียนแต่อีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่เก่งถนัดทางด้านเรื่องอื่นดังนั้นถึงแม้คะแนนสอบได้ไม่ดีเขาก็อาจจะได้มาทำในสิ่งที่เขาชอบได้เป็นฟรีแลนซ์หรือได้เป็นเจ้าของกิจการดังนั้นอย่ากังวลเรื่องของการสอบตกค่ะนะดังนั้นกลับมาดูค่ะว่าคุณกำลังรดน้ำเมล็ดพันธุ์อะไรไว้ในใจให้กับลูกนะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความรักไม่เป็นไรลูกแม่รู้ว่าหนูพยายามแล้วหรือเมล็ดพันธุ์แห่งความกังวลในใจนะคะควรอยากจะฝากเอาไว้ว่าเรามารดเมล็ดพันธุ์แห่งความรักไว้ในใจลูกค่ะนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะจะเติบโตขึ้นมาจากความรักที่พ่อแม่ให้ อย่างไรก็ตามค่ะความรักที่ถูกต้องก็คือความรักที่จะต้องมีวินัยกำกับด้วยนะคะไม่ใช่ความรักของการตามใจคือรักอย่างเดียวเลยไม่ถูกต้องนะคะ อยากจะฝากให้กลับไปดูคลิป สาม อาร์ ของการเลี้ยงลูกนะคะเพื่อให้เราทำความเข้าใจภาพของการเลี้ยงลูกทั้งหมดเพื่อที่ว่าเราจะสามารถนำทางเขาเติบโตจากเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่เราได้บ่มเพาะเขาเอาไว้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่งดงามสามารถให้ร่มเงากับตนเองให้ผลผลิตเพื่อให้กับโลกใบนี้หรือแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยได้ลิ้มรส อันอร็ดอร่อยนะคะดังนั้นภาวะวิตกกังวลในใจลูกสามารถแก้ไขได้ด้วยความรักของพ่อแม่ค่ะ วันนี้ครูแอนก็อยากจะจบคลิปนี้เอาไว้ด้วยรักลูกให้กอดมาบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรักให้กับลูกกันค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ครูแอนลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ